ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเองไม่ได้โกรธนะครับ ไม่อยากจะตอบคำถามในประเด็นนี้อีกแล้วนะครับเพราะว่ามันก็น่าจะจบแล้วแหละ เราเองไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะครับ แต่เราอยากให้ทุกอย่างมันอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบถ้าเขาขอโทษเราก็ยินดีรับนะครับผมเองเนี่ย ลงมามาเจอเขาผมก็ยังตำหนิต่อเขาตอนหน้าบอกว่า อยากจะทำตัวเป็นสื่อหรือว่าทำตัวเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ช่วยกันจัดตั้ง นะครับผมลงจากเวทีมาก็พูดคำนี้เลย จะทำตัวเป็นสื่อหรือทำตัวเป็นผู้ร่วมจัดตั้งรัฐบาล และคณะที่ คุณเองก็เป็นคนร่วมพิจารณาร่าง เอ็ม โอ ยู อยู่ด้วยเนี่ย คำพูดนี้แรงพอสมควรดังทุกคนได้ยินนะครับ และที่สำคัญเนี่ย การไปเขียนต่อเติมเสริมแต่งเป็นปั้นเรื่องขึ้นมาว่ามีการ ดื่มสังสรรค์ชนแก้วนะครับ ไม่มีการพูดคุยกัน จนกระทั่ง ไปกล่าวหาว่าได้รับการบรีฟได้รับการ บังคับชี้แนะชี้นำถึงมาพูดอันนี้เสียหายมาก นะครับถ้าเขาจะขอโทษต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเองไม่ได้โกรธนะครับแต่ว่าเราเองกำลังจะ มีส่วนร่วมสำคัญที่สุดคือจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ อันนี้คือเข็มมุ่งของพวกเราที่จะต้องจับมือกัน เอ็ม โอ ยู ตรงนี้มันเป็น เอ็ม โอ ยู ที่ทุกฝ่ายเห็นว่าต้องทำการจับมือกันทำเข็มมุ่งตรงนี้ก็มันคือมัดกันแน่นอยู่แล้ว ผมก็พูดตลอดครับว่าเรายอมรับในมติของ มหาชนที่เขามอบให้ฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเสรีประชาธิปไตย การที่เราไม่จับมือกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันแยกกันลำบากมาก เราต้องยอมรับอนัตนี้นะครับนี่ก็เพียงเพียงแต่เจตนารมณ์อย่างนั้นนั่นเอง ยินดีครับให้มีการขอโทษเราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองแล้วก็อยากให้เข็มมุ่งเรามันประสบผลสำเร็จ ถ้ายังมีเงื่อนงำเงื่อนไขอยู่ผมก็ประกาศผมไม่สบายใจนะสำหรับการที่จะร่วมงานกับคุณศิธา ผมพูดอย่างตรงๆนะฮะผมก็ไม่สบายใจ ยกเว้นแกนหลักเขาบอกพรรค พรรคของคุณศิธาหกเสียงมีความสำคัญผมก็อาจจะมานั่งดูตัวเองว่าผมสำคัญหรือเปล่าด้วยนะครับ
ผมผมขออนุญาตจริงๆผม
ของพรรคแกนนำที่เขาจะต้องไปทำความเข้าใจ ใช่ไหมครับกับพรรคร่วมอื่นๆโดยเฉพาะพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย ว่าพฤติการพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานร่วมกันไหม เรามาปรับมาแก้มาจูนหากันด้วยดีด้วยด้วยดีได้ไหมมันก็น่าจะเป็นการนำเขาอย่างนั้น ถ้าเขาพูดจบผมก็จบผมไม่มีประเด็นครับแต่ถ้าไม่พูดเนี่ยยังปล่อยปละละเลยอย่างนี้ผมก็ไม่สบายใจผมหมายถึงอย่างนั้น